หวัดดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวสุดหลอนเกี่ยวกับกระจกต้องสาปจากคฤหาสน์ไร้เงา ที่เล่าขานกันมานานหลายสิบปี เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของฉันเองค่ะ ชื่อของเธอคือพิมพ์ พิมพ์เป็นคนที่ชอบเรื่องลี้ลับเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่ง เธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคฤหาสน์เก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่าคฤหาสน์ไร้เงา ว่ากันว่าภายในคฤหาสน์หลังนั้น มีกระจกโบราณบานหนึ่งที่ถูกสาป ใครก็ตามที่ส่องกระจกบานนั้น จะต้องพบเจอกับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว ด้วยความอยากรู้อยากเห็น พิมพ์ตัดสินใจเดินทางไปยังคฤหาสน์ไร้เงา แม้ว่าฉันจะเตือนเธอแล้วว่ามันอันตราย แต่เธอก็ไม่ฟัง ฉันจำได้ว่าก่อนที่เธอจะออกเดินทาง เธอบอกกับฉันว่า แกไม่ต้องห่วงหรอกน่าฉันแค่จะไปดูเฉยๆ ไม่ได้จะไปทำอะไรสักหน่อย เมื่อพิมพ์ไปถึงคฤหาสน์ไร้เงา เธอก็รู้สึกถึงความวังเวงที่ปกคลุมสถานที่แห่งนั้น ตัวคฤหาสน์ดูทรุดโทรม ผนังเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว กระจกหน้าต่างแตกละเอียด มองเข้าไปข้างในมืดสนิท พิมพ์ค่อยๆเดินเข้าไปในคฤหาสน์อย่างระมัดระวัง บรรยากาศภายในเย็นยะเยือกเหมือนอยู่ในห้องเก็บศพ เธอเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ จนกระทั่งมาถึงห้องโถงใหญ่ ตรงกลางห้องมีกระจกบานใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ กระจกบานนั้นดูเก่าแก่มาก กรอบทำจากไม้แกะสลักอย่างประณีต แต่มีร่องรอยของความเสียหายอยู่หลายแห่ง พิมพ์ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กระจกบานนั้น เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมองเธออยู่ เมื่อพิมพ์มองเข้าไปในกระจก เธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง แต่ภาพนั้นดูซีดเซียวและเศร้าหมอง ราวกับว่าเธอกำลังสูญเสียพลังชีวิตบางอย่างไป ทันใดนั้นเอง ภาพในกระจกก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ภาพของพิมพ์ค่อยๆเลือนหายไป แล้วแทนที่ด้วยภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่สวมชุดโบราณ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้า น้ำตาไหลอาบแก้ม หญิงสาวในกระจกจ้องมองมาที่พิมพ์ด้วยสายตาที่ว้าวอน ก่อนที่จะเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ช่วย ช่วยฉันด้วย พิมพ์ตกใจมาก เธอพยายามจะถอยหนี แต่ร่างกายของเธอกลับขยับไม่ได้ ราวกับถูกตรึงไว้กับที่ หญิงสาวในกระจกค่อยๆยื่นมือออกมาจากกระจก ราวกับจะคว้าตัวพิมพ์เข้าไป พิมพ์กรีดร้องออกมาสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอ หญิงสาวในกระจกจับมือของพิมพ์ไว้แน่น แล้วดึงเธอเข้าไปในกระจก พิมพ์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดูดเข้าไปในวังวนแห่งความมืดมิด เธอพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายเธอก็ถูกดึงเข้าไปในกระจกจนได้ หลังจากที่พิมพ์หายตัวไป ฉันก็พยายามตามหาเธอ แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ฉันก็ไม่พบร่องรอยของเธอเลย ฉันไปที่คฤหาสน์ไร้เงาหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยพบพิมพ์อีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันตัดสินใจเข้าไปในคฤหาสน์ไร้เงาอีกครั้ง ฉันเดินตรงไปยังห้องโถงใหญ่ และมองไปที่กระจกต้องสาป สิ่งที่ฉันเห็นทำให้ฉันขนลุกซู่ ในกระจกมีภาพของพิมพ์ยืนอยู่ เธอยืนอยู่ข้างๆหญิงสาวในชุดโบราณ ใบหน้าของเธอเศร้าหมองเหมือนกับหญิงสาวคนนั้น พิมพ์จ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ก่อนที่จะเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกว่า แกต้องมาอยู่กับฉัน ฉันรีบวิ่งออกจากคฤหาสน์ไร้เงาด้วยความหวาดกลัว ฉันรู้ว่าพิมพ์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกระจกต้องสาปไปแล้ว และฉันก็รู้ด้วยว่าสักวันหนึ่ง ฉันอาจจะต้องกลับไปที่คฤหาสน์ไร้เงาอีกครั้ง เพื่อเผชิญหน้ากับกระจกต้องสาปและช่วยเหลือพิมพ์ให้เป็นอิสระ เรื่องราวของกระจกต้องสาปจากคฤหาสน์ไร้เงา เป็นเรื่องราวที่เตือนใจเราว่า อย่าได้ประมาทกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น เพราะบางครั้งสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็น อาจนำพาเราไปสู่หายนะได้ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ฉันอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ